ขอเสียงตบมือให้พี่แต๊กนะครับ
ต้องปรบมือให้กับคุณแต๊กครับคนนี้ดูแลทุกคนดีมากเหล้าน้ำไม่เคยขาดนะครับผม
ใช่
ของมาริวนี่เป็น brand ambassador ของกรีนนัททางด้านแต๊กนี่เป็น brand ambassador ของแสงโสมนะครับผม
เสียงสูง
นะฮะ โอเคโอเคโอเคนะฮะ
พี่แต๊กเนี่ยตอนแรกออกมาจากบ้านผมไม่ชอบแกเลยเพราะว่าแกดุมาก
แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้
เกลียดหนักกว่าเดิมอีก
สายชงสายชง
ไม่ใช่ก็คือไม่ชอบเพราะว่าเขาดุแต่คือพอเรามามองเขาดีๆเนี่ยเขาก็ทำงานของเขาแล้วที่เขาดุเราเนี่ยก็อยากหวังอยากให้เราได้ดีเป็นคนดีเออ
เออ อ่า อ่า
เวลาไปทำงานที่อื่นอะไรเงี้ยจะได้ไม่มีใครว่าเราได้
เจ๊เฮ้ย
ยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาได้ดีอยู่แล้วโถดูซิกี่คนผ่านมือเข้ามา
ใช่
ไงไงไงตั้งแต่สมัยตุ้ย
ใช่ อ่า
นะนะโอ้โห ผ่านมือกี่คน ตีเนี่ยผ่านมือเข้ามาเห็นไหมฮะแล้วทุกคนก็ผ่านไป
อ่า ไม่ไม่ผม
ไม่มีใครใส่ใจเขาเลย
ผมจะเล่าให้ฟังนะ
อะไรนะ
มีพี่ตุ้ย
เออ
พี่ตี
เออ
แล้วก็ อ่าพี่เต๋า
เต๋าคชาอะไรอย่างนี้ก็ผ่านเข้าไป
ผ่านมือพี่แต๊กมานะ
ผ่านมือเข้าไป
ขี้เมาทุกคนเลยพี่เออ
เฮ้ย เขาเลือกสายเลยขนาดนั้นบ้าน่าเกลียดหมายถึงว่าทุกคนทำงานดีหมดเลย
เออ ใช่ใช่ครับ
และมีเขาคอยดูแล
ทำงานดีเพราะพี่แต๊กสอนมาดี
อ่า
อย่ามาสายนะ
อ่า
เพราะว่าวันนั้นพี่จะไม่มา มาเอง
นี่นี่ทุกวันนี้สนิทสนิทกับยามดอนเมืองมาก
ทำไมอ่ะพี่
มันมาสายทุกครั้งต้องคอยเข้าไปบอกยามยามคะช่วยบอกบอกตรงประตูว่าอย่าเพิ่งให้ผมก่อน นี่ยาม
อ่าเขาเขาเป็นเขาเป็นพี่ที่ดีคอยดูแลเวลาที่เรา
เออ ดีดี
เดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้คอยดูแลเวลาที่เราแบบทำงานหรือเวลาเราไปเที่ยวไปไหนอย่างเงี้ยเขาก็เต็มที่กับงานนะอะไรอย่างงี้ก็ถ้าถ้ามีอะไร
เออเออเออ เออ เออเออ
ดีๆก็ส่งมอบให้พี่แต๊กได้
ครับผม
ใช่อันนี้อันนี้เราขายของให้แล้วนะพี่
ฮะ
เราช่วยช่วยเหลือกันแล้วนะ
ใช่ฮะใครเหลือ
อ่าก็ขอเสียงตบมือให้พี่แต๊กอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ
นะครับ ใครถ้าแบบเหลืออะไรยังไงเหลือแค่ครึ่งแบนแต่ก็เอานะครับ
เอามาฮะเอา
ครับ เราเรียกไม่โกงเรา
ทุกทุกวันนี้เดินเข้าไปพี่แต๊กยื่นซองให้ ขอเป็นเหล้ากลมได้ไหมน้อง
ง่ายกว่าง่ายกว่าอย่าไปซื้อ มีใครมีใครอยากพูดถึงไหมพิเศษไหมมีไหมครับ
เอา มีมีมีอีกคนหนึ่งฮะจะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จุกจี้จุกจิกจุกจิ๊กอะไรก็ไม่รู้แต่
อืม อ่า
เชื่อไหม เออแล้วแต่
ก็เป็นคนอย่างนี้
เอาไงเอาไงเอาไง
ก็เป็นคนแบบเนี้ย
เออเชื่อไหมเขาเวลาเขาพูดอะไรเนี่ย มาเข้าหูผม
เออ
แล้วก็ออกไป
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วก็แล้วก็แล้วก็ฟัง
ไม่ใช่ ฟังฟังเก็บไปคิดขอเสียงตบมือให้พี่เป้าด้วยครับผม
ทำความเข้าใจ เน่ เน่
คุณคนนี้นะฮะ
ครับ
เรื่องด่าเนี่ยขอให้บอก
อ่า
ปากจัดมาก
อ่า
แต่นางมีความน่ารักตรงที่นางเป็นห่วงเป็นห่วงจริงๆ
ไม่ห่วงจริง
ใช่แล้วก็ หางานให้จริงๆพันหนึ่งพันห้าประมาณนี้ไม่เคยเกินพันห้างานพี่เป้านะฮะ
ๆอ่า นะฮะ
หางานให้ราคานี้ตลอด
แต่เชื่อไหม
ว่า
บางคนที่ไม่รู้จักพี่เป้าแล้วเห็นเขาด่าใครเนี่ยตอนแรกเขานึกว่าพี่เป้าด่าแบบเกลียดอะไรเงี้ยนะ
อ่า ใช่จริงๆแล้ว
เกลียดจริงๆก็ด่าด้วยความเกลียดจริงๆนะฮะ
พี่เป้าเป็นคนดีเป็นคนน่ารักแล้วเขาก็เวลาเขาด่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าแรกๆเราก็เออ
เป็นคนดี
ป้าเป็นไรวะป้าคนนี้
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังๆเริ่มแบบโอ๊ยมาด่ามาใช่ไหม
ด่าทำไมด่าทำไม เออ
ผมด่ากลับเลย
ไอ้บ้า
แต่ไม่ใช่ไง
เออมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ดี
ก็ล้อเล่นกันล้อเล่นกันคุยกันก็รักนะก็เลยอยากจะเอออวยพรให้นางนะขอให้นางมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้อยู่ในเป็นร่มเป็นร่มเงาของ
ครับผม
เอ เอฟ
อ่า
ตลอดทั้งปีนี้และชาติหน้านะครับผมขอเสียงตบมือให้เป้าด้วยครับผม
ชาติหน้า ตลอดชีพนะครับเป็น
นะ
ตลอดชีพ
อ่าแล้วก็คนสุดท้ายแม่แวว
อืม
แม่แววนี่แคปสันแคปสัน
เอ้ย
แคปสัน
นี่
เออ
กินโชว์บนเวทีเลย
กินบ้าอะไรหรอแคปสันโรงแรม
ครับผมเออ
เออ จะบอกว่าถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีงานแล้วเราก็ไม่มีสิ่งดีๆผ่านเข้ามา
เออ ครับ
ตอนที่อ่าก่อนที่จะรู้จักแคปสันเนี่ยเขาก็พูดพูดกันแคปสันแคปสันเราก็งานอะไรวะ
อืม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมชุบ
นะ
ไอ้ที่ไอ้ที่เองรู้สึกเนี่ยเหมือนคาเมื่อกี้นี่ตรงนี้ที่ไหนไหนยืน
เออ ตอนแรกนึกแคปแคปสันเอ๊ะกูจะโทรสั่งยังไงดีวะแคปสัน ไม่ใช่ไม่ใช่นะอ้าวก็เดี๋ยวได้มารู้จักแคปสันอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณมากครับแม่ที่
เออ อ่า อ่า น่าน่า
เอาตรงๆก็คือที่จ้างงานที่คอยสนับสนุนกันนะครับแล้วก็ปีหน้านะครับมกรากุมภา
เฮ้ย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  เราต้องแยกกันระหว่างขอบคุณกับขายงานเราแยกกันเขาจะ
จะบอกว่ามกรากุมภาเนี่ยผมว่างแล้วพี่แจ็คก็ว่าง
ดีมากๆครับผมจริงๆถึงได้บอกว่ามันมันค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวจากวันนี้ที่เราเห็นนะครับภาพวันนี้นะครับผม
ก็ลอง อ่า ครับผม ครับผมมีแค่นี้นะครับขอเสียงตบมือให้ทุกคนด้วยครับ
เย้ นะฮะ